นี่อันนี้เป็นเนื้อผง ผงพุทธคุณล้วน โอ้ยกล่องนี้นี่ เอาจะเอาแบบเห็นแล้วหรือไม่เห็น
โอ้โหพี่พี่กดเป็นกำลังใจอ่านไม่ทัน
ขอบคุณครับกล่องนี้
เท่าไหร่ครับพี่
ทุนสี่หมื่นเอาสี่หมื่นสอง ง่ายๆนะพี่
อ่า
นะถ้าปิดแล้วผมเปิดมาไม่ถูกใจผมไม่ให้พี่ไปด้วย
แคนเซิลได้ด้วย
อ่าอันนี้ปกติอยู่แล้วของเรา
สุดยอด อ่า เปิดให้ดูหน่อย เป็นกำลังใจครับ
เวลาเปิดดูมันจะ มันจะ มันจะระเบิดเถิดเทิงอะดิ
อือ อือ
พามพามเลยอะดิ
โอ้
นี่ เปิดดูเนี่ยมันจะพามพาม
ชุดใหญ่เลยโอ้พี่พี่ส่งดาวให้เต็มเลย
ขอบคุณครับขอบคุณดาวที่มอบให้นะครับ นี่
พระบ้านเฮียพี่ปฏิพัฒน์บอก
แท้ไหม
แถมาแต่ไกลคุ้มเกินคุ้ม ปูบุญ สวัสดีครับ ขอบคุณสันขวานที่แบ่งปันความรู้ครับพี่เคพี
ขอบคุณมากๆครับ อ่ะนี่อะไรไม่รู้คนรู้เดี๋ยวรู้เอง นี่ อ้าว แบบนี้ไม่เจอที่ดูง่ายๆอย่างนี้แล้ว
ปูบุญตะเกียงล้านกี้บัวปูบุญโอ้โหพอเดิมน้องโป
อ่า
แถดูง่ายแจ่มเลย
นี่ หลวงพ่อโสธร เก้าสี่ เก้าสี่ อืมเหรียญ นี่ คนที่รู้เขารู้เขารู้กัน เหรียญนี้พ่ออีเสก พ่ออีเสกพ่อแดงวัดใหญ่อินทรามเสก นี่เหรียญนะอาจารย์พ่ออี
ขอบคุณอาจารย์ที่มอบความรู้ให้ครับแถดูง่ายเลยครับแจ่มเลย โอ้สมเด็จ
นี่ โอ้แล้วนี่ อะไรที่เลี่ยมแบบนี้
โบราณ
แท้ออโต้
อืม
อ่ะชุดนี้ นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมอยากพูดถึงมาก นะครับอันนี้คือเหรียญพระอุปชาถัน วัดเครือวัน เหรียญนี้เป็นเหรียญที่หายากมากๆ
เลี่ยมโบราณดีจังอุปชาฐานยอดนิยม
อ่า อันนี้เหรียญสร้างในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด
อืม
ถ้านึกอะไรไม่ออก เหรียญพ่อกัดนพญาตหกเก้า
อืม อืมอืม
อ่าง่ายๆนึกอะไรไม่ออกนะ
อืม
พ่อกัดนพญาตหกเก้า เหรียญนี้สร้างหกแปด นะครับ แอดมิน search รูปอุปชาถันวัดเครือวัน นะ เหรียญนี้
อุปชาทันวัดคือวัน
อ่า นี่ เหรียญนี้เป็นเหรียญสร้างแจกที่ระลึกงานชาปนกิจ อุปชาถันปีหกแปด
สภาพนี้มีหลายหมื่น
อ่ะ อันนี้ก็คือ รูปถ่าย ต้นแบบเหรียญใช่ไหม จะมีเหรียญได้ต้องมีรูป
อืม
อ่านี่
อาจารย์หลวงพ่ออี ดูสันขวานได้ความรู้และมีความสุขมากๆครับ แท้นับหนึ่งครับอาจารย์ดูง่าย
อ๋อเก๋คืนเพิ่มให้ห้าพันอยู่แล้ว
แบ่งเท่าไร ติดตามอาจารย์มาสี่ปีความรู้เรื่องพระมากเลยครับเสียพิสิทธิ์
อ่ะ ซึ่งในงานนั้นอ่ะ เนี่ยในงานศพเนี่ยเห็นพ่ออีไหม นี่อุปชาถัน
อืมพอได้
พ่ออี พ่อแดงวัดใหญ่อินทาราม
อืมเป็นแรงมาจาก
นี่
โอ้โห เจน
เนี่ยคือพระเกจิ ถูกไหม
อืม
ทั้งชลบุรี
อืม
มา บุกเสกเหรียญนี้ ก็เท่ากับเหรียญพ่ออีเสกอ่ะ
ใช่
เหรียญพ่ออีเท่าไหร่อ่ะเหรียญท่านตัวพ่ออีเสกเท่าไหร่อ่ะ แท้ไหมเหรียญนี้ ถ้าดูจากผิวเหรียญ เป็นสีน้ำตาลเข้มเหมือนที่เรียกว่าสีมะขามเปียก
อืม
ก็เข้าใจง่าย
แท้ตาเปล่าครับเหรียญนี้
แล้วสวยด้วย
อืม
ส่วนมากไม่ค่อยเจอสวย
ใช่ แท้ไม่แท้อาจารย์อธิบายได้ เพราะอีเซ่ครับ ซี พี แบบนี้แท้ทันที ราคาราคา อาจารย์คือแบบอย่างของคนเล่นพระที่ดีแท้สุดๆพี่เก่าบางสะพาน
กลัวอย่างเดียวกลัวคนจะรู้คุณค่าไหมว่าเหรียญพ่ออีสร้างเจ็ดสามนะ เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญแรกๆที่พ่ออีนั่งปลุกเสกร่วมกับพ่อแดงวัดใหญ่อินทรามและเกจิทั้งเมืองชน นี่ เหรียญปีหกแปดหลวงพ่อแดงวัดใหญ่อินทาราม
ราคาครับ
อ่านี่มีสองบล็อกมีดาวกับไม่มีดาว อ่ะนี่ เอาหลวงพ่อโสธรก่อน เหรียญหลวงพ่อโสธรปี เก้าสี่ นะผูกพระมาวัดท้ายเชิดชลบุรีเก้าสี่ เห็นไหมลักษณะเหรียญพุ่มเข้าบินแบบนี้เก้าสี่เก้าห้า
ใช่ โอ้สเต็ปนี้เลย เออใช่ปีเก้าสี่เก้าห้า
อ่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรเนี่ยเอาว่าถ้าก่อนปีสองพันห้าร้อย ถูกไหม
อืม
หลังปีสองพันห้าร้อยยังศักดิ์สิทธิ์ยังขอได้ยังแพงอันนี้ก่อนปีสองพันห้าร้อย หนึ่งนาที
มาแล้วครับเปิดแรก ห้าพัน บาทเวลาเดินแล้วนาทีเดียว สวยแท้สง่าดูง่ายงดงามตา
เอาว่า เหรียญหลวงพ่อโสธรปีเก้าสี่เนี่ย นะครับ เป็นอะไรที่ผมเชื่อว่าคุณเก็บพระ เยอะแยะเต็มบ้านอะ หลายหลายคนอาจจะไม่มีเหรียญนี้ให้สะสม คำว่าอานุภาพของลูกหลวงพ่อโสธรแล้วแกะได้สวยด้วยนะ
มา เจ็ดพัน บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายมาที่ แปดพัน บาทที่พี่อวยชัยครับ อยู่ที่พี่อวยชัยนะครับ แปดพัน บาทถ้วน ศูนย์เก้ายังเป็นหมื่นครับพี่นัทบ้านโป่ง ราคาสุดท้ายมาที่ แปดพัน บาทนะครับ โอ้โห เหรียญหลวงพ่อโสธรปีเก้ากว่า
เก้าสี่
เก้าสี่นะครับโอ้โห ราคาสุดท้ายอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ สวยๆเล่นประมาณ สองหมื่น กว่าครับพี่ เดิมๆธรรมชาติสุดๆพระแบบนี้พระแต่ต้องแบบนี้เลย ราคาสุดท้ายอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ
แปดพันบาท
โอ้โหมาที่ แปดพัน บาทนะครับรออุปชาฐาน ได้ครับพี่
และนาทีเดียวด้วย นี่ เอาใครได้ไปนะครับ
ปิดที่พี่อวยชัยอัมพลนะครับ แปดพัน บาทถ้วน
นี่รายการแรกพี่อวยชัยได้ไปนะครับผม
ยินดีด้วยครับพี่ชาย
นี่ แคปหน้าจอไว้ครับ
รออุปชาฐานครับอ่าได้ครับพี่
โอ้อุปชาฐาน
ครับ
โอ้โหอันนี้ ถ้าแท้มันต้องแบบนี้นะแล้วเวลาคุณเจอแท้ๆคุณก็จะสงสัยว่าแล้วไอ้ที่ขาวๆล่ะ
อืม
เออ คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆว่า เครื่องรางเนี่ยท่านไม่ได้ทำเยอะ
เอาอีกเอาอีกพิสุทธิ์บอกพี่ปฏิพัฒน์บอกรักอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับเครื่องรางแท้ๆเนี่ยท่านไม่ได้ทำเยอะ แล้วถ้าเครื่องรางแท้เนี่ยสิ่งที่บ่งบอกว่าแท้คือความเก่าและต้องเก่าจริง พอเวลาคุณเจอแบบนี้คุณก็จะงงว่าเออแล้วทำมัน มันทำไมเจอน้อยกว่าไอ้ขาวๆ
โอ้พ่อเดิมยุคต้นเลยครับอ่าหน้าเทวดานิยมอ่า
อ่านี่
โอ้มีหน้าเทวดาด้วยสองนาทีเริ่ม สองนาทีเปิดแรกมาเวลาเดินครับมาแล้วครับเปิดแรก ห้าพันบาทกี่นาทีครับพี่
สองนาทีดิ
สองนาที
รายการนี้นาทีเดียวก็เรียบร้อยสินะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ
มาที่ห้าพันบาทครับเปิดแรกครับ
นี่ครับ นะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ
มาที่
อันนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าแบบเนี้ย ที่แบบดูง่ายๆแบบเนี้ยนะ คือเซียนเครื่องรางเขาจะไม่ขายแบบนี้กันเขาจะเก็บถ้าตีทีนี้ทะลุโลกหลักแสน นะฮะเพราะแบบนี้คุณก็รู้ว่าคุณเจอมาหลายที่มันก็ไม่ได้ดูง่ายแบบนี้ไง
มา มาที่ แปดพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่น บาทมาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายมาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแล้วยุคต้นแถดูง่ายสบายตาครับงานสามารถพิมพ์นี้ไม่ค่อยเจอด้วยเพราะเดิมชัดเจน อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับราคาสุดท้าย มาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแล้ว
โหแบบนี้นี่ถ้าคุณไปเจอเนื้อแบบนี้แล้วเป็นสิ่งนะจ่ายตังค์ซื้อได้เลยแล้วถ้าได้อย่าไปตีถูกนะตีให้แพงของเพราะเดิมนะเป็นชุดแบบนะแท้ตาเปล่าแบบเนี้ย คุณไปดูที่ไหนก็หลักแสน
ใช่
นะถ้าไอ้แบบ ไม่ได้เก่าขนาดเนี้ยเขาก็ขายถูกหน่อยแต่ถ้าไอ้เก่าแบบนั้นไม่ค่อยเจอหรอกครับ
มาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
ไม่มีหรอกครับแบบนี้หลักหมื่นนะเพื่อนๆ
ดูง่ายดีเก่าแบบนี้แท้ครับสิ่งแบบนี้ไม่เจอบ่อยๆและเก่าได้อายุเลย
โอ้เลี่ยมน้องสวยมากครับเพราะเดิมหมื่นกว่าบาทของเก๊ยังแพงกว่าใช้คำนี้ได้ไหม
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับโอเคครับสักครู่นะครับพี่มาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
จะบ้าตาย
โอ้โห
เพราะเดิมไม่ได้ถูกนะ ไม่ได้ถูกแบบนี้แบบนี้มันคือราคาของที่ ของที่ไม่ได้แท้อะถ้าเกิดราคาแบบเนี้ย
เจอแต่สถานแมน
โหตัวจริงหายาก ใช่ตัวจริงหายากครับ
ปิน ราคาสุดท้ายมาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน
โอ้ย
บาทแล้ว
เฮ้ย
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับราคาสุดท้าย
แบบนี้ไม่มีใครตีราคาต่ำกว่าสี่หมื่นห้าหมื่นครับอันนี้คือเรื่องจริงฮะ โอ้ต้องบอกว่ารายการนี้ ไม่เอาแล้ว ใครได้ไป
ปิดแล้วนะครับ
โหยถ้างาพอเดินแท้ๆที่ราคานี้ ไม่ไหวแล้ว
แง่ต้องพี่ทวี ปิดที่พี่พีระพันธ์นะครับ
พี่ละพันโอ้ช่วงนี้ฮอตมาก
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถ้วน ขอบคุณครับโอเคโอเคโอเค
โหงนี้ พี่พีระพันธ์ ที่เหล็กที่แทงอ่ะต้องเป็นเหล็กโบราณเห็นไหม ไม่ใช่เครื่องกลึงไม่ใช่เครื่องกรอ เนี่ยงานแกะงานแซะต้องเป็นใบมีดโบราณแบบนี้ โอ้โหเพื่อนๆเอามา
พอท่านมีดาวไหมครับ
ผมเก็บผมเก็บอยู่แล้ว
อืม
ผมเป็นคนเก็บเหรียญเก่าอยู่แล้ว
อ่า
นะ
มาแล้วครับกีบบัว โอ้พี่สุพจน์มาหมื่นแปดหนึ่งร้อยไม่ทันนะครับ
นี่ ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว พระหลวงปู่บุญน่ะอะไรที่เป็นเนื้อโลหะ ให้รู้ไว้เลยว่าแพงแพง
ตรงพิมพ์ตรงยุค ดูง่ายจังพี่อัดนครปฐมเนื้อเดียวกับบ้านยางเลย
นี่เก๋คืนเพิ่มให้สามหมื่น
อ่า เลี่ยมทองมีอะไรบ้างครับสักครู่นะครับพี่พีรพันธ์รอชมว่าใครจะเป็น Man of the Match ค่ำคืนนี้ปูบุญวัดกลางบางแก้ว เนื้อเก้าถึงยุคมากครับองค์นี้โอ้โหสุดจริง พี่ <laughs> ชมกันเต็ม
ต้องบอกว่าแล้วสวยพระปู่บุญถ้าเป็นเนื้อทองผสมนะ ก็คุณดูดิเจ้าสัวเท่าไหร่อ่ะ พระชัยเท่าไหร่อ่ะ
พี่ทวีครับคลังแสงหลวงปู่บุญสองนาทีมาใหม่ครับ
อ่ะไม่ไม่ให้ขาดตอนไม่ให้เสียเวลานะครับราคาต้องเขียนใส่มือเอาปากกามา
ปากกา
ไม่งั้น
มาแล้วครับเปิดแรก แปดพัน บาทสองนาที
นี่ นะฮะ กีบบัวหลวงปู่นกกลางบางแก้วเจ้าสวยยังไง นะครับกีบบัวก็อย่างนั้น
มาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับมาที่ สองหมื่น แล้วราคาสุดท้าย อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ สวัสดีพี่สุทินมนรัตนะนะครับ
อืม ของจริง
แท้ดูง่ายมากๆ
อันนี้ตัวจริงแต่ละเนี่ยคนรู้ราคาแต่ใส่ราคามาคนรู้ยิ่งใส่ครึ่งหนึ่งก่อน
แบบนี้ริมริมแสง
ไอ้ใบพิจารณาทิพย์ยังสองหมื่นห้าเลยคนรู้ต้องใส่ครึ่งหนึ่งก่อน
ราคาสุดท้ายมาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทมาที่สองหมื่นเจ็ดพัน
เด้เด้
บาท
คุณนัทจะมาใส่หมื่นแปดไม่ทันแล้ว
มาที่ สองหมื่นแปดพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับวันนี้แท้ดูง่ายเลยครับ
แถทุกวันอยู่แล้วครับ
อ่าแท้ทุกวันครับพี่
แถทุกวันครับ
เนื้อนี้ดูพ่อเงินได้โอ้โหพี่ลี
ต้องบอกแล้วเราไม่ค่อยเจอหรอกครับ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ
นี่ฮะพระหลวงปู่บุญนะตระกูลพระหลวงปู่นกกามาแก้วถ้าเป็นเนื้อโลหะแพงทุกอย่าง ถ้าเป็นปู่บุญจะคมชัดลึก ถ้าเป็นพ่อโบยจะไม่คมชัดลึกเพราะพ่อโบยอะถอดพิมพ์ปู่บุญไป เท่าไหร่นะ
สองหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่
โชคดีที่เขียนใส่มือถ้าซื้อปู่บุญปู่บุญสาขาสามหมื่นนี่ถูกกว่าพระใหม่ๆที่บอกว่านี่ลูกศิษย์ปู่บุญนะน่าใช้นะจึงแพง ศักดิ์ศรีของปู่บุญวัดกลางบางแก้วกับราคาที่ใส่อยู่ถ้ามีตังค์ผมเก็บแบบนี้
มา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ราคาสุดท้ายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ
นี่ถ้ามีตังค์ผมเก็บแบบนี้คุณคิดถึงเงินสามหมื่นคุณซื้ออะไรไปบ้างกับราคาพระเครื่องที่เห็นกันอยู่ตอนนี้แต่กับปู่บุญที่หมดจากวงการไปแล้วเนื้อโลหะสร้างน้อยกว่าดิน สร้างน้อยกว่าผง
มาสามหมื่นแล้วนะครับราคาสุดท้ายมาสามหมื่นสามร้อยมาสามหมื่นห้าร้อยบาทครับ ราคาสุดท้ายอยู่ที่สามหมื่นห้าร้อยบาทครับ
สามหมื่นกว่าบาทกีบบัวปูบุญผมไม่รู้จะบอกอะไรกับพี่ๆดี ว่ามีตังอ่ะจะเก็บอะไรอ่ะเก็บพระยอดนิยมเก็บพระอมตะยอดนิยมไว้ยังไงเงินเราไม่หายไปไหน พระแบบนี้คือพระที่เขาเล่นกันจริงๆลงหนังสือกันมายาวนานคนที่เขาจะจ่ายตังค์ซื้อพระเขาต้องจ่ายตังค์ซื้อพระที่เล่นกันจริงๆนี่ ใครได้ไป
ปิดที่พี่ มานะนะครับสามหมื่นห้าร้อยบาท
พี่ๆเอาง่ายๆนะ ถ้าพระปู่บุญสามหมื่น
พี่เขาบอกว่าเนื้อเดียวกับเจ้าสัว
ถ้าผมให้ปู่บุญไปราคานี้ ผมจะรู้สึกว่าผมไปลดคุณค่าท่าน
เหมาชุดใหญ่ๆสักครู่นะครับโชคดีมากๆ
เอาอย่างนี้ก่อน อันนี้ผมขออนุญาตเก็บไปเลี่ยมทองแล้วกันครับ
ไม่ได้
พลังจิตปู่บุญถูกกว่าเจ้าสัวสองเนี้ย
อืม
อย่าไปแขวนพระเก่าๆครับ นะ อย่าไปแขวนพระเก่าๆตักซื้อพระเก่าๆเดี๋ยวเงินคุณมันจะเสถียรมันจะนะ ไม่หายไปไหน อย่าไปซื้อพระเก่าๆเดี๋ยวแขวนไปแล้วพุทธคุณจะดีชีวิตคุณจะร่ำรวย อย่าไปเก็บพระเก่าๆครับ นะฮะอ่านะเพราะมันหายาก นะครับ นี่อย่าไปเก็บพระเก่าๆเพราะเวลาแขวนพระเก่าๆไปที่ไหนเนี่ย คนเห็นนี่ว่าโอ้โหหาได้ยังไงเนี่ย เออขายไหม เออแบบนี้หายากนะ อย่าไปแขวนพระเก่าๆเพราะว่าเก่าอ่ะใครเห็นก็ขอซื้อ ไปแขวนพระใหม่ๆดีกว่าที่พยายามหาคำเสนอขายแล้วก็ขายไม่ค่อยมีใครซื้อ
อ่าใช่
อ่าอย่าไปเก็บพระเก่าๆเดี๋ยวเนี่ย จะชีวิตจะดีขึ้นจากพุทธคุณ
ฝั่งเพชรเท่านั้น เหมาชุดใหญ่ๆประมูลปูอินเลยครับไฮไลท์คืนนี้
หืม
ปูอินโอ้โหสวยจัดเลยนี่ ไม่ใช่เนี่ยพโย อ๋อนี่ปูอิน
ให้เก็บไว้บ้างเถอะ
อยากได้ปูอินโอ้พี่ๆอยากได้กันเยอะมากครับปกปูใจ อ่า
อ่ะนี่ พระที่ผมนำมาให้ในรายการให้แฟนเพจได้เห็น เพื่อนมารู้จักปู่ใจวัดเสด็จไหมครับ รู้จักปู่พุทธกามังแก้วไหมเคยได้ยินชื่อไหม ปู่ใจวัดเสด็จเคยได้ยินไหม
สวยทั้งหมดเลยทองร้านไหนงามหลายพออยู่เท่าไหร่ครับ โอ้โหสั่งกระจายปูบุญอ่า
นี่ สังกระจายหลวงปู่นกกามังแก้วเนื้อผง อันนี้เป็นพิมพ์สังกระจายอ่ะขอหนังสือหน่อย ซึ่งปู่บุญเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นพิมพ์สังกระจาย ใช่ป่ะอันนี้เป็นพิมพ์สังกระจาย ไม่แน่ใจว่าจะเป็นพิมพ์เดียวของหลวงปู่บุญหรือเปล่าที่เป็นพระสังกระจาย อันนี้เป็นเนื้อผง นี่อันนี้เป็นเนื้อผง ผงพุทธคุณล้วน ผงพุทธคุณมีน้อยนะ รู้ป่ะเพราะอะไร
เพราะอะไรพี่
เพราะว่าถ้าลบผงมาเนี่ยท่านจะต้องเอาไปผสมอย่างอื่นให้ได้ปริมาณพระที่เยอะ
อืม หลวงปู่บุญมีลงหนังสือครับ
อ่ะนี่ เก็บพระตามหนังสือโบราณอ่ะ มันสบายใจ
อืม
เพราะเป็นสิ่งที่ยันว่า ใช่แน่ชัดเจนแน่แขวนคอแล้วอุ่นใจแน่ นี่ครับ
สองหมื่นได้ไหมองค์นี้
ทองก็สองหมื่นแล้วครับผมเป็นคนที่รู้เรื่องพระนะ ถ้าผมเป็นคนที่ไม่รู้ราคาพระได้หมด บางครั้งมีความรู้สึกพี่ๆจ๋าผมเคารพทุกคนนะ ผมหาพระแท้มาแบ่งพระแท้ไม่ได้หาง่ายนะ ผมหาพระแท้มาแบ่ง ไม่ได้หาง่ายเหมือนม้าใหม่
เนื้อผงยอดนิยม
ๆหายากอยู่แล้วเพราะผงพุทธคุณอ่ะ เป็นเป็นเขาเอามาเป็นมวลสารในการในเนื้อดินก็มีเนื้อผงผสมนะ อ่าเขาต้องลบผงก่อนอย่างผงยาผงคุกลักก็ต้องใช้ผงพุทธคุณในส่วนผสม
อืม
สำคัญผงพุทธคุณล้วนเนี่ยนะครับ หายากกว่าที่เอาไปผสมอยู่แล้ว ก็เอาง่ายๆคุณเจอผงพุทธคุณล้วนกี่องค์อะ และอันเนี้ย ต้องถามคุณอ่านนะว่าสังกัจจายปู่บุญอะ มีกี่พิมพ์หรือมีพิมพ์นี้พิมพ์เดียว
ลุยเลยลูกพี่
อ่าสังกัจจายปู่บุญเนี่ยมีกี่พิมพ์หรือมีพิมพ์นี้พิมพ์เดียว
เริ่มครับเปิดแรกมาเวลาเดิน
อ่า เนี่ยแขวนพิมพ์ที่มีลงในหนังสือสบายใจ นะครับเนื้อผงพุทธคุณ
เนื้อดินยังราคาสองหมื่นขึ้นมาแล้วครับเปิดแรกพี่สักไก่นะครับสองหมื่นบาทถ้วนเขียนใส่มือยังครับอาจารย์กันพลาดมาที่สองหมื่นสามพันบาทแล้วมาที่สองหมื่นห้าพันบาทที่พี่วีนิธิครับ
นี่ทองหนาตับเลย
โอ้ มาสองหมื่นเจ็ดพันบาทมาสามหมื่นบาทแล้ว
อันนี้เลยอันนี้ราคาพระยังไม่ได้
อืม
ไม่ต้องพูดถึงราคาทองนะไม่ใช่พระแถมทองราคานี้ซื้อพระปู่บุญเนื้อผมพุทธคุณไม่ได้ เท่าไหร่นะ
สามหมื่นสามพันครับ
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้คือ พระเปล่าๆก็ไม่น่าจะหาได้ในราคานี้ศักดิ์ศรีปู่บุญเนื้อพุทธผงพุทธคุณดินเนี่ย เอาดินร้อยองค์ยังไม่เจอผงองค์หนึ่งเลยนะ
มาที่สามหมื่นห้าพันบาทที่พี่กระดานินะครับราคาสุดท้ายโอ้โหใส่กันรัว
แล้วนี่เป็นพิมพ์พระสังฆจายด้วย
อืม
คำว่าพิมพ์พระสังฆจายเนี่ยให้คุณรู้ไว้เลยนะ สังฆจายนี่คือความอุดมสมบูรณ์ มีบูชาแล้วบ้านมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์
ราคาสุดท้ายมาที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทมาที่ สามหมื่นแปดพัน บาทแล้ว
วันนี้ อันนี้ราคาพระสูสีแล้วแต่จริงๆศักดิ์ศรีปู่บุญ โถเท่ากับเจ้าสัวสองเหรอ
พระแถมทองโอ้โห
แล้วทองแบบนี้คือคุณเลี่ยมใช้ได้เลย
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ทองหนามากเลย
ต้องทองแบบนี้ดูห่วงเลี่ยมให้ใช้ต้องแบบนี้เลี่ยมไปแขวนใช้ต้องแบบนี้ครับเท่าไหร่นะ
สามหมื่นแปดพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้โหพระองค์เดียวมีเจ้าของด้วยคนเดียวอะ จริงๆ พระองค์เดียวมีเจ้าของด้วยคนเดียวคุณแขวนแบบนี้ไปในสายหลวงปู่บุญ สายหลวงปู่บุญนี่คือทั้งประเทศแล้วนะ คุณมีพระหลวงปู่เนื้อผง ชีวิตคุณจะดีขนาดไหน
มา สามหมื่นแปดพันห้าร้อย มา สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ครับ
นี่เครียดไปเจ็ดตลบแล้วเนี่ยแล้วเป็นรายการที่ผมไม่เขียนใส่มือด้วย
ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่สุพจน์มานะสั่งนะครับ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท
ถ้าปู่บุญพร้อมเลี่ยมทองราคานี้ อืม โอ้โหเพื่อนๆ
เมาเมาชุดใหญ่
ผมไม่ผมผมวันนี้เรามานั่งคุยกันเราไม่เล่นพระดีกว่า จริง ใครได้ไปนะ
อ่าพี่สุพจน์มานะสั่งครับ
พี่สุพจน์ ผมไม่รู้พี่ได้ไปเท่าไหร่ไม่รู้อะ องค์เนี้ย ใบรับประกันอะผมซื้อคืนพี่ห้าหมื่นตลอดเวลา ให้ซื้อวันนี้เลยก็ได้
พี่สุพจน์บอกขอบคุณครับพี่ประทินบอกอย่าคิดมากครับอาจารย์
คิดมาก เนี่ยผมซื้อคืนห้าหมื่นตลอดเวลา จะขายผมวันนี้เลยก็ได้ส่งเลขบัญชีมา เวลาผมแบ่งพระถูกๆพระแบบนี้เพื่อนๆเก็บไปเนี่ย ในหนังสือมี คนที่เขาจะจ่ายตังค์ซื้อพระคือคนที่เขาเล่นของสุดยอดอยู่แล้ว ถ้าซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปอ่ะมันไม่มีหรอกครับอันนั้นมันมีเขาเรียกนะ มันไม่ชนะ แต่แบบเนี้ยของไม่มีแล้วเพียงแต่คนต้องการอาจจะไม่อยู่ในไลฟ์สดในไม่ได้อยู่ในไลฟ์ผมวันนี้ มันไม่สมศักดิ์ศรีกับพระท่านนิดนึง
น้ำตาจีไหลราคานี้พี่สุพจน์บอกว่าขอไว้ศึกษาก่อนครับอาจารย์คิดเสียว่าให้ไว้เป็นที่ระลึกครับ
จริง ครับก็คงต้องคิดแบบนั้นแหละครับก็คิดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะ
พี่ทวีอยู่องค์นี้ไม่รอดแน่